ล่าสุดทนายเดชาซึ่งกำลังถูกทัวร์ลงอย่างหนักโดนหาว่าเข้าข้างทนายตั้มนะครับเออเข้ามาช่วยเหลือจนมีคนตั้งข้อสังเกตแกมากมายนะครับแต่แกก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้กลับ ขาวให้เป็นดำดำให้เป็นขาวไม่ได้ไปทำอะไรในสิ่งที่ผิดแต่ว่าก็ให้กำลังใจนะทนายตั้มในฐานะที่เป็นเพื่อน เนื่องจากว่าแกเป็นคนรักเพื่อนนะครับก็อยากจะให้สังคมเข้าใจตรงนี้ด้วยส่วนการทำหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์ของแกหากใครไม่เห็นด้วยก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์กันได้แล้วหลังจากนั้นมันก็มีการปล่อยข่าวออกมานะครับเกี่ยวกับการตบทรัพย์เคยตบทรัพย์ ผู้กำกับโจ้ถุงดำสิบล้านแลกกับการไม่ปล่อยคลิป คนก็เลยสงสัยว่าเฮ้ย จะแฉใช่ฝีมือของทนายเดชาหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอัดถั่วดำโอ้โหอันนี้แรงครับนะเป็นการพูดสองแง่สองง่ามปล่อยข่าวในโซเชียลมีเดียทั้งเรื่องสิบล้านทั้งเรื่องถุงดำไอ้ทั้งเรื่องถุงดำทั้งเรื่องของถั่วดำนะครับก็เลยทำให้ทนายเดชานั่งไม่ติดแกก็เลยออกมาชี้แจงนะครับก็อยากให้กระจายข่าวออกไปว่าเรื่องของผู้กำกับโจ้สิบล้านเรื่องของเริ่มต้นเนี่ยทนายตั้มตอนนั้นยังเป็นเอ่อยังเป็น คล้ายๆกับว่าคู่ขัดแย้งกันอยู่นะ ออกมาแฉทนายเดชาแต่ทนายเดชาก็ไปแจ้งความนะครับดำเนินคดีกับทนายตั้มแล้วนะ แล้วตำรวจตอนนั้นเนี่ยก็ไป ถามผู้กำกับโจ้ถึงในเรือนจำนะผู้กำกับโจ้บอกว่าไม่มีจริงและก็ไม่เคยคุยกับทนายเดชาด้วย นะแล้วหลังจากนั้นทนายตั้มก็มาขอโทษทนายเดชาเรื่องมันจบไปแล้วส่วนเรื่องของเอ่อถั่วดำนั้นแกก็บอกว่าเออเออเรื่องถั่วดำเนี่ยแกบอกว่าอย่างไรเป็นข้อกล่าวหาที่โอ้โหมันค่อนข้างน่าเกลียดนะแล้วก็ค่ารุนแรงเดี๋ยวไปฟังกันดูนะฮะว่าทนายเดชาว่ากันอย่างไรครับ
เรื่องคดีผู้กำกับโจ้ก็มีคนไปปล่อยข่าว นะครับนะปล่อยข่าวว่าอะไรเนี่ยผมไปเรียกเงินคุณ ผู้กำกับโจ้สิบล้านเรื่องนี้มันเกิดมาหลายปีแล้ว ทนายสิทธาเนี่ยเป็นคนกล่าวหาผม นะครับกล่าวหาผมโดยการโพสต์ เฟซบุ๊ก กล่าวหาผมโดยการไปออกรายการหมาแก่ พอกล่าวหาเรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อยทำไม ผมก็ไปแจ้งความที่สน.โคกคามลองไปถามผู้กำกับลองถามผู้รองผู้กำกับสอบสวนแล้วก็ตำรวจก็ออกหมายเรียกให้ทนายสิทธามารับทราบข้อกล่าวหาหมิ่นประมาทกล่าวหาทนายเดชาตบทรัพย์ นะครับกล่าวหาทนายเดชาตบทรัพย์ นะครับพอหลังจากนั้นตำรวจพนักงานสอบสวนเดินทางไปในเรือนจำไปสอบผู้กำกับโจ้ ว่าทนายเดชาตบทรัพย์ไหมทนายผู้กำกับโจ้ก็ให้การต่อพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วว่าทนายเดชาไม่เคยเจอหน้ากันและไม่เคยตบทรัพย์ นะครับคำให้การของผู้กำกับโจ้อยู่ที่สน.โคคามครับ ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมพาไปดูเพราะนั้นไอการใส่ร้ายพี่เดชาว่าไปตบทรัพย์ผู้กำกับโจ้สิบล้านมันก็คือข่าวเท็จข่าวปลอม ผมไม่ได้ว่าอะไรละครับไม่เป็นไรนะเราทองแท้ นะพร้อมในการตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆอยู่ที่สถานีตำรวจนครบาล นะ โคกคามนะโทรไปหาท่านรองผู้กำกับสอบก็ได้ ชื่ออะไรพันพันตำรวจโทอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะครับนะและตอนหลังเนี่ย ทนายตั้มมาขอโทษผมผมก็ยกโทษให้ผมก็ถอนคำร้องทุกข์ นะถามทนายตั้มดูได้นะครับสมัยนั้นผมยังทะเลาะกับทนายตั้มอยู่ นะครับนะชัดเจนนะ นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้แล้วก็เสร็จแล้วก็มี นายบุญถาวรมาบอกว่าพี่เดอัดถั่วดำลูกน้องอันนี้ก็เป็นความเท็จไม่มี นะครับถ้ามีนะครับเอามาแถลงข่าวนะครับไม่มีผมไม่เคยไปอัดถั่วดำอะไรใครนะ นะ
มาแล้วครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนน้ำพริกกากหมูสูตรเมืองน่านนะครับของแท้แน่นอนดั้งเดิมโอ้โหสุดยอดความอร่อยเลยครับคุณผู้ชมครับผมไปหามาอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับเนี่ยฮะของแท้จากมันเป็นสูตรเมืองน่านนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรไม่ใส่มะแขวนหลายคนไม่ชอบมะแขวนนะ กล่องนึงเนี่ยนะครับน้ำหนักแปดสิบกรัมขายแค่เพียงเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ ขายเจ็ดสิบเก้าบาทนะแปดสิบกรัมเนี่ยสวยๆเลยคุณผู้ชมครับสนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือเข้าไปใน inbox กล่อง Easy ยุคนเพจ Normal ยุคน Easy New Online นะครับ สอบถามทีมงาน เนี่ยรสชาติจัดจ้านกำลังกินเลยไม่เผ็ดมากนะครับผมย้ำนะเป็นสูตรเมืองน่านสูตรโบราณสูตรจากต้นตระกูลนะครับกล่องละแค่เพียงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับน้ำหนักแปดสิบกรัมนะหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับผมยุคนก็เน้นสินค้าชุมชนช่วยอุดหนุนสนับสนุนชุมชนเป็นทีมข่าวเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับถูกมากนะครับ ราคาแค่เพียงเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นกำลังกินกำลังดีเลยนะครับก็แพ็กเกจจิ้งชุดนี้นะฮะจะทำเป็นอย่างดีเห็นไหมฮะนะมีฝาปิดเรียบร้อยนะครับพกพาไปรับประทานเอาไปไหนมาไหนได้สะดวกอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เป็นสูตรจากผู้เฒ่าผู้แก่เลยนะครับที่เอามาค้นหาแล้วก็เอามาผลิตแล้วก็เอามานำเสนอกับคุณผู้ชมถ้าหากว่าอยากจะสนับสนุนสินค้าของยุคนของชุมชนนะครับเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาในคอมเมนต์ลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับด้านล่างก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่พิมพ์ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ก็มีกดเข้าไปสอบถามกับทางทีมงานได้เลยหรือไม่ก็เข้าไปใน inbox หรือว่ากล่องข้อความสอบถามหรือคอมเมนต์ลิงก์ไลน์เนี่ยส่งมาได้หมดครับชุดละแค่เพียงเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับหากคุณผู้ชมสนใจแล้วก็จะสั่งซื้อรวมกับผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนที่ขึ้นชื่อของเราซึ่งขายมาแล้วเนี่ยหลายเดือนนะครับอย่างปลาสลิดทอดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้หนึ่งชุดมีสี่ตัวนะครับตัวกำลังพอดีทานส่งตรงนำเข้ามาจากอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นน้ำหนักก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าถึงสามร้อยกรัมนะครับคุณผู้ชมครับสี่ตัวเน้นๆทอดสดใหม่ส่งถึงคุณผู้ชมมีหลายคนนะครับที่ชื่นชอบเป็นอย่างมากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่าเข้าไปพูดคุยในลิงก์ไลน์นะครับจะสั่งซื้อทั้งปลาสลิด แล้วก็น้ำพริกกากหมูพร้อมกันไปเลยเนี่ยนะครับก็จะ save ค่าจัดส่งส่งไปทีเดียวเลยครับมันก็จะเรียบร้อยดีหรือไม่คุณผู้ชมก็อยากกินไส้กรอกไหมฮะอันนี้สูตรของยุคนเลยนะครับสูตรของยุคนกับทีมงานหนึ่งชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็จะมีขนาดตั้งแต่แปดถึงสิบลูกน้ำหนักเน้นๆเลยนะครับสี่ร้อยกรัมแต่ว่าไส้กรอกของเราเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเมื่อได้ไปเนี่ยเอาไปเวฟเอาไปทอดเอาไปนึ่งกินได้เลยนะครับเพราะว่ามันยังดิบอยู่แต่ถ้าเป็นปลาสลิดก่อนหน้านี้เนี่ยสุกแล้วนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือว่าในลิงก์ไลน์กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยหรือกล่องข้อความครับเพจ Easy Yukhon เพจ Normal ยุคนเพจ Easy New Online ได้ทั้งนั้นเลยนะครับจะสั่งซื้อตั้งแต่น้ำน้ำพริกกากหมูใช่ไหมน้ำพริกกากหมูเจ็ดสิบเก้าจะมาถึงปลาสลิดทอดหนึ่งร้อยหกสิบเก้าไส้กรอกอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็ปิดท้ายด้วยหมูแผ่นครับหมูแผ่นนี่จากนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับผมเนี่ยจะไปเฟ้นหาสินค้าชุมชนตามสถานที่ต่างๆที่ดีที่มีคุณภาพเป็นการส่งเสริมพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยตามจุดยืนของสื่อแบบ Easy New Easy Yukhon นะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านช่วยเหลือชุมชนนะครับ หมูแผ่นหนักหนึ่งร้อยกรัมราคาแค่เพียงเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับเก้าสิบเก้าบาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาไม่ว่าจะเป็นลิงก์ไลน์ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือในกล่องข้อความเพจ Easy Yukhon เพจ Normal Yukhon ได้ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยฮะก็สั่งเข้ามาเป็นชุดใหญ่เลยก็ได้ชุดใหญ่ไฟกระพริบสามารถสนับสนุนส่งเสริมชาวบ้านได้หลายพื้นที่นะครับไล่ตั้งแต่น้ำพริกกากหมูสูตรเมืองน่านปลาสลิดทอดจากบ่อที่ดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีมาถึงไส้กรอกสูตรยุคนแล้วก็หมูแผ่นที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ